ฮายสวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพากันไป รู้จักกับการทำขนมลานะคะ ที่บ้านหอยรากกันค่ะ เราไปดูกันเลยว่าจะมีวิธีการทำยังไงบ้างค่ะ และนี่เราก็มาถึงสถานที่สำคัญที่วันนี้ที่เราจะมาทำกันนะคะ ก็คือบ้านขนมลาป้าระเบียบค่ะ เราตามเข้ามาดูด้านในได้เลยค่ะ
ชื่อของขนมลาอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตากับบุคคลโดยทั่วไปมากนัก เนื่องจากแปลกทั้งชื่อและรูปแบบ เพราะเป็นขนมพื้นบ้านของท้องถิ่นอาจจะรู้จักกันเพียงภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราช แหล่งที่ทำขนมลากันมากตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นแหล่งที่มีชื่อเสียง รสชาติดี อร่อยที่สุด ปัจจุบันนี้ทำเพียงแห่งเดียว ก็คือ ขนมลาป้าระเบียบ บ้านหูล่อง อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อขนมลาเป็นหัวใจสำคัญอันดับหนึ่งสำหรับประเพณีบุญสารทเดือนสิบ เพราะเป็นสัญลักษณ์ใช้แทนแพรพรรณเครื่องนุ่งห่ม และเป็นขนมที่ขาดไม่ได้ในการจัดหมับงานบุญเดือนสิบ ด้วยความเชื่อของคนรุ่นหลังที่ว่า หลังจากปู่ย่าตายายญาติพี่น้องได้ถึงแก่กรรมล่วงลับไปแล้วนั้น จะไปอยู่อีกภพหนึ่ง ซึ่งจะไม่มีเสื้อผ้าใช้หรือใช้ไม่เพียงพอ จึงได้จัดหาสิ่งของที่คิดว่าน่าจะใช้แทนเสื้อผ้านำไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลส่งให้บรรพชนเหล่านั้น นับเป็นความเชื่อที่ละเอียดอ่อน น่ายกย่องสรรเสริญชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชยิ่งนัก แม้ว่าความเชื่อเหล่านี้จะมีมานานแล้วก็ตาม แต่ปัจจุบันก็มิได้เสื่อมสูญไปจากจิตใจของชาวนครศรีธรรมราช และยังคงเป็นความเชื่อที่ดีงามที่ต้องถ่ายทอดไปยังคนรุ่นหลังต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ทำไมจึงเรียกขนมลา ขนมลาชื่อนี้น่าจะเรียกตามกรรมวิธีการทำ เพราะทุกครั้งที่จะโรยแป้งลงกระทะจะต้องทาน้ำมันผสมไข่แดงทุกครั้ง เพื่อไม่ให้ติดกระทะนั่นเอง การทาน้ำมันภาษาถิ่นภาคใต้เรียกว่าลามัน คนใต้จึงเรียกสั้นๆว่าขนมลานั่นเอง หากมีผู้สนใจในเรื่องนี้อย่างจริงจังก็ขอเชิญลิ้มลองรสชาติของขนมลาได้ที่บ้านป้าระเบียง ตำบลลู่ห้อง อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เครื่องปรุงสำหรับการทำขนมลา ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว น้ำตาลทราย เอาน้ำผึ้งมาเคี่ยวให้ข้น น้ำมันพืช แต่ในสมัยโบราณเราจะใช้น้ำมันมะพร้าว ไข่ต้ม ใช้เฉพาะไข่แดงค่ะ
วิธีทำ ล้างข้าวเจ้าข้าวเหนียวให้สะอาด แล้วหมักไว้ในโอ่งหรือภาชนะอื่น ๆ เป็นเวลา2 คืน เมื่อครบกำหนดจะต้องนำข้าวเจ้าข้าวเหนียวล้างจนสะอาดให้หมดกลิ่นนำไปโม่ให้ละเอียด นำแป้งที่โม่แล้วไปละลายน้ำ ใช้ผ้าขาวกรอบแป้ง ตั้งแป้งไว้ให้จนตกตะกอน เอาน้ำของส่วนบนตะกอนแป้งออกจึงนำแป้งนำมาใส่ถุงผ้าบางๆ หรือวางให้สะเด็ดน้ำ โดยหาของที่มีน้ำหนักมาทับให้แป้งแห้ง แล้วจึงนำแป้งที่แห้งแล้วใส่ลงในเครื่องตีแป้งให้เครื่องหมุนตีแป้งอยู่ประมาณ1 ชั่วโมง พร้อมกับผสมน้ำผึ้งจากน้ำตาลทรายคลุกเคล้าจนเข้ากันดีจนลองเอามือจุ่มโรยทอดดูเมื่อเห็นว่าเป็นเส้นดีและโรยไม่ขาดสายก็ใช้ได้
เริ่มต้นด้วยการตั้งกระทะขนาดใหญ่บนไฟอ่อนๆ เอาน้ำมันผสมไข่แดงทาให้ทั่วกระทะ พอกระทะร้อนได้ที่ แล้วนำแป้งผสมได้รสดีใส่ในกะลามะพร้าวหรือกระป๋องที่ทำขึ้นสำหรับโรยแป้งขนมลาโดยเฉพาะ
และตอนนี้เราก็อยู่กับท่านนี้นะคะ ป้าระเบียนค่ะ ป้าระเบียนคะป้าทำขนมลามานานเท่าไหร่แล้วคะ
50 ปีได้แล้ว
แล้วที่มาของการทำขนมลามีอะไรยังไงบ้างคะ
ที่มาของการขนมลาคือว่าขนมลาเนี่ยเขาจะพาไปทำบุญทำบุญพ่อแม่ตายายที่
ก็คือประเพณีศาสตร์เดือน10 ใช่ไหมคะ
ประเพณี ศาสตร์เดือน10แล้วเดือน10ก็จะทำขนมลาเส้นพ่อแม่ตายายคนที่ตายไปแล้วบรรพบุรุษของเราใช่ไหมคนที่ตายก็บอกทาขนมลาขนมลามันจะตามเป็นว่าขนมลาเหมือนกับเสื้อผ้าที่จะต้องไปใช้นุ่งห่มอะไรเนี่ยนะขนมลาเขาจะไปคนแก่ๆก็ว่า เออคนแก่ตอนแรกนะปากเล็กปากน้อยกินของไม่ได้เลยต้องเอาขนมลาเส้นเล็กๆไปหยอดปากให้เลย
ก็มุมมองของป้าที่ทำขนมลานี้
มันก็เรียนเลี้ยงชีวิตได้เอาตัวรอดส่งลูกให้เรียนทำอะไรได้ลูกที่บ้านหอยรากกันเขาจะยึดมั่นขนมลาประเพณีนี่แหละส่งลูกเรียน
นี่
มันมีความสำคัญยังไงบ้างเกี่ยวกับการทำขนมลาต่อการเลี้ยงชีวิตว่าเออเลี้ยงลูกหลานก็ได้ก็โอเคแล้วใช่ไหมคะ
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วมันมีความสำคัญต่อเหมือนจิตใจของป้าหรือความรู้สึกป้ายังไงบ้าง
ใช่ป้าก็ชอบป้าก็ชอบขนมลาทำมาแล้วมันก็ยึดมั่นถือมั่นต้องทำป้านะทำประจำทุกวันแหละ
อืม อาค่ะ
ไม่ใช่เดือน 10ป้าก็ทำยึดเป็นอาชีพหลักเลยยึดอาชีพหลักได้
อืม ค่ะ แล้ว
เมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนเขามีการทำกันยังไงบ้างคะมันต่างจากปัจจุบันมากไหมคะ
เมื่อก่อนนั้นเขาก็ใช้ ครกสากครกลูกหย่อยๆอย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็มีสาก มันอยู่ประมาณนี้นะไอ้นี่มันยาวๆไอ้นี่มันเรียบๆมันกลมๆมานะ
แล้วทำกันหลายคนใช่ไหมคะ
ก็หลายคนก็ซ้อมกัน3 คน
แสดงว่าเมื่อก่อนคนในชุมชนเขาก็จะแบบมารวมตัวกันช่วงเดือน10แล้วก็ช่วยกันทำไหมคะหรือว่า
ไม่เอาตามบ้านใครบ้านมันไง
อ่า
ก็ไม่ได้ลงกับตอนถ้าว่าทำเป็น กลุ่มเป็นอะไรก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่า
อืมค่ะ
ส่วนมากมันจะทำบ้านใครบ้านมัน
อืม
แต่ถ้าว่าเทศกาลที่ว่าชุมชนก็ต้องการ ให้เรารวมตัวกันนะเราก็รวมตัวกันได้ ได้ไปทำไอ้ก็ดูตามงานอะไรยังได้
อืม อ่า
ได้
นี่นะคะก็คือขนมลาที่เราทำเสร็จใหม่ๆแล้วเราได้แล้วเราจะมาลองชิมกันนะคะ
เพื่อนกันก็หมูเต้าเลย
ไม่หลักเสียงตีนะปาก
มีไม่กวาดไหม
อืม
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยครับ
หวานอร่อยมากเลยค่ะหวานหวานมันมัน
เยอะดิ
อร่อยมากเลยครับ อร่อยมากค่ะ
อร่อย อร่อย
อร่อยมากๆเลยค่ะอยากจะบอกว่า
อย่าจะมาใจเลยเป็นเพื่อนกับกันล่ะ
มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ก็วันนี้ก็จบคลิปของพวกเราแล้วนะคะ ก็ขอบคุณป้าระเบียบมากเลยค่ะที่ให้ข้อมูลให้ความรู้
ขอเจริญเจริญนะจ๊ะ
พวกเราเกี่ยวกับขนมลา
จบเร็วๆนะจ๊ะ เดินทางปลอดภัยนะคะทุกคนค่ะ
ก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ ที่นี้ค่ะขนมลาของป้าระเบียบค่ะ ที่ปากพนังค่ะ วันนี้ก็เราลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บาย